ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับในช่วง The Unexpected หรือว่ามันเข็มขัดสั้นนั่นเอง ก็เป็น subreddit นะครับ The Unexpected มันเป็นรายการที่แบบว่าเริ่มต้นคลิปมาอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วตอนจบคลิปเนี่ย เราจะเดาไม่ออก มันจะเป็นยังไงนะครับอาทิตย์นี้อ่ะน้องเจ๊งบงไปแล้ว อือหือ วิ่งไปคนละทางนะครับ แล้วให้น้องเลือกว่าจะรักใครมากกว่า ได้ด้วยเหรอ โอเค เหมือนไม่มีเสียงแฮะ เปิดสุดแล้วนะ โอเค น้องจะเลือกใคร ทำไมบอกว่า he he don't bro โอเค น้องเลือกไม่ได้ <laughs> โอเค น้องเลือกไม่ได้ไหม ไปกินของตัวเองสิ บางคนนะครับ แอบมากิน อของในตู้เย็นนะครับที่สั่งเอาไว้ ฉันก็เลยใส่พริกลงไป
Someone keeps eating my hidden Chipotle, so I ordered a chorizo bowl and crushed a ghost pepper in it.
อือหือ <laughs> รู้เลยนะว่าใครแอบกิน รู้เลยทีนี้ ก็ฝรั่งเขาไม่ค่อยถูกกับพริกนะครับ ขวดเวทมนต์ Magic Bottle โอเค เฮ้ยมีม อ่ะ เดี๋ยว มันมีมาใหม่อีกแล้ว โอเค มีม ไม่ใช่มีมสิ filter time swap นะครับ แล้วทีนี้มันแบ่งเป็นสองจอด้วย แต่ก่อนมันแบ่งแค่จอเดียว เฮ้ย คราวนี้มีสองจอ ต้องมาละ ต้องมาละ ฟิลเตอร์นี้ต้องมาละ อันนี้เท่ อันนี้เท่ อ่าฮะ ไม่ต้อง warm up ผิดกติกาไหมอ่ะ แต่ไม่น่าจะผิดนะ เพราะว่ามันลงฝ่ายนี้เนี่ย แล้วก็ได้แต้ม ถึงไม้จะปลิวไปก็เถอะ หรือว่าผิด ใครรู้คอมเมนต์นะครับ อือหือ เราไม่ได้ไลฟ์อยู่นะ
And refugees with open arms, but there's some mixed reaction from students just ahead.
เออเหมือน อ่า อ่า
We're not live.
ผมดูไอ้ไลฟ์สดเฟลๆมาเยอะนะครับ แต่อันนี้คือนักข่าวแบบแก้ทางได้ดีมาก น้อง เราไม่ได้ถ่ายทอดสด ช่วยไม่ได้ เดี๋ยวน้องก็โดนตัดออก โอเคครับ ผมไปก็ได้ อือหือ นักลงทุนที่แท้ทรู โอเค ฝั่งนี้ขายห้าสิบ ฝั่งนี้ขายสี่สิบ อ่า มาซื้อสี่สิบดีกว่านะครับ อ่า เอางั้นกูตัดราคาเลยสามสิบ อ่ะ เดี๋ยว เออ อ่า อ่า เดี๋ยว แล้วก็หกสิบ <laughs> ยังชอบ <laughs> เดี๋ยวไป อ่า นี่ห้าสิบสี่สิบใช่ไหม อ่า ซื้อสี่สิบ อ่า มึงสี่สิบไหม เอากูตัดราคา กูสามสิบ อ่า ขายสามสิบใช่ไหม อ่ะ กูเหมา เหมาเสร็จปั๊บ อ่า เหมา เหมาหมดเลย แล้วกูขายหกสิบ แถวบ้านผมเนี่ย ผมว่ามีไม่มีวางมวยอ่ะแบบเนี้ย ความจริงมันวางตั้งแต่ไอ้ ไอ้สามสิบ มาตัดราคาสี่สิบแล้วนะครับ ผมคิดว่าไม่มีใครสังเกตเห็นผมนะ หรือยังไง โอเค ผมจำได้ละ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าทาแก้เขินนะครับ อือหือ เมื่อเราล้างมือแล้วเราไม่มีผ้าเช็ดมือนะครับ ไม่ใช่การขำชีวะใจเย็น สะบัดเฉยๆก็ได้ไหมโอเคสะบัดมือยังไงให้มีท่าทางนะครับ อือหือโอเค เข้าที่ระวังไป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูใหม่เข้าที่ระวังไป มึงเตรียมตัวมาดีจากบ้านนะ แล้วก็ไปให้เขาตบหน้าอ่าชิปนี่ครับมันฝรั่งทอดกรอบ เออ ทำไมพวกมีม legendary มันมาเยอะจังวะ โอเค น้องแมวนะครับแหม เอ่อ อันนี้เก่ามากนะครับ ยี่สิบปีที่แล้วมั้ง โอเค แล้วมันจะสะกดแบบไหนคอยฟัง อ่ายังมีอีกยังมีอีก โคตรเก่าอันนี้ยังเก่าอ่ะ เวลาให้อาหาร อือฮึ แต่ที่ผมเก่านี่ไม่ใช่แบบว่าเก่าเดือนสองเดือนที่แล้วนะยี่สิบปีที่แล้วอะไรแบบนี้เนี่ยแต่นี้น่าจะ สามสี่ ปีที่แล้ว แล้วมัน expected ตรงไหนให้มา worry กับ โอเคผมเห็นละ มันมีอ่า เรื่องแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้มีแค่ในดิสนีย์นี่ครับ อืมโอเค โอ้โห อืมอันนี้น่าจะเคยทำพวกสาระแทบไม่มีตอนจัดอันดับมาแล้วนะครับ มันจะได้ตัวอะไรบางอย่างขึ้นมาด้วย ให้ถ่ายว่าตัวอะไร หนึ่งฉลาม สองโลมา สามปลาวาฬ สี่ คิดเอาเอง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
О, здоровый, жирненький какой!
สิงโตทะเล มากับเขาได้ไงเนี่ย อีกสักที มีบางส่วนที่ คิดว่าฉันไม่มีเหรอ พุงเหรอ But like you can lay your stomach ใครเกตคอมเมนต์เนี่ยครับ โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับโอ้โหหูฟังนี่ผมผมจะไม่ต้องใช้ที่รีดเลยวะ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับไปสวัสดีครับเจ